เช็คด่วนเช็คด่วน คุณกำลังเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมหรือไม่ หลายคนสงสัยตัวเองค่ะว่าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมหรือไม่ มาเช็คอาการกันเลย สัญญาณเตือนข้อเข่าเสื่อม 1 ปวดหัวเข่า อาการปวดหัวเข่าเป็นสัญญาณที่พบบ่อยมากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็มักจะปวดมากขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนไหว เช่น เดินขึ้นหรือลงบันได นั่งพับเพียบ นั่งยองๆ 2 เข่ามีเสียงกรอบแกรบ เมื่อมีการเคลื่อนไหวเข่า เราจะมีเสียงกรอบแกรบและรู้สึกปวดร่วมด้วย นอกจากนี้ยังมีการฝืดตึง ข้อติด เคลื่อนไหวลำบากในตอนเช้า ขาดความยืดหยุ่น เหยียดหรืองอข้อเข่าไม่สุด 3 เสียวหัวเข่า รู้สึกเสียวหัวเข่าเวลาเดินหรือเคลื่อนไหว เกิดจากความบกพร่องของส่วนประกอบภายในข้อ เช่น ข้อเข่าหลวม หรือกล้ามเนื้อต้นขาอ่อนแรง 4 บวมร้อนกดเจ็บ อาการบวมร้อนกดเจ็บหัวเข่า โดยเฉพาะในกรณีที่มีการอักเสบ ผู้ป่วยจะรู้สึกว่าเข่าอุ่นและเจ็บมากขึ้นเมื่อใช้มือกด 5 ข้อเข่าโก่งงอ ต้นขาลีบ ข้อเข่าผิดรูป อันนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะ ข้อเข่าโก่งงอ ต้นขาลีบ ข้อเข่าผิดรูป เป็นอาการที่ชัดเจนของโรคข้อเข่าเสื่อม ทำให้ขาสั้นลง เดินหรือใช้ชีวิตประจำวันลำบาก และมีอาการปวดเวลาเดินหรือขยับค่ะ เห็นไหมคะ รีบเช็คตัวเองด่วน ถ้าไม่อยากต้องผ่าตัดข้อเข่านะคะ รีบเช็คด่วนเลยค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ